เลดี้ปรางเผยแล้ว หลังโต้งทูพีออกมาแชร์เพลงแล้วลบ จากกรณีที่โต้งทูพีได้ออกมาแชร์คลิปโปรโมทเพลงใหม่ของอดีตคนรักอย่างเลดี้ปรางหรือปรางกัญญ์ณรัณกับซิงเกิลใหม่จนกว่าจะทนไม่ไหว พร้อมแท็กถึงค่าย Love Entertainment ด้วยแคปชั่นว่าสอนผมทำคอนเทนต์แบบนี้หน่อยครับ อีกทั้งยังแชร์โพสต์ที่เลดี้ปรางไปออกรายการเพื่อโปรโมทเพลง พร้อมยังเขียนแคปชั่นไว้อีกด้วย ล่าสุดเลดี้ปรางก็ได้มาร่วมงานบวงสรวงซีรีส์ดราม่าทิวเลอร์ตัถาณลานพระแม่ธรณีบีบมวยผม สนามหลวงเจ้าตัวก็ได้เผยถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมเผยถึงโมเมนต์สุดหวานในวันเกิดของแฟนหนุ่มอบอบนิธิ ซึ่งปรางก็ได้เผยว่าปรางไม่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเขามาเหมือนกัน คือปรางไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้ จริงๆ คือไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับโต้งเลยเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่ารู้สึกอะไรไหมในการที่เขาเลือกที่จะมาแชร์สตอรี่เหล่านี้ออกมา ก็เลยอาจจะตอบแทนเขาไม่ได้ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรหรือว่าเขาเป็นอย่างไรกับเพลงนี้ที่ปรางได้ทำขึ้นมา ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับโต้งเลย คือเขาช่วยหนูรีโพสต์จริงๆ ใช่ไหม ถ้าหนูมีโอกาสได้คุยกับเขา หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกอย่างไร ถ้าเป็นการช่วยรีโพสต์จริงๆ ก็รู้สึกขอบคุณ หนูก็ขอบคุณมากๆ